สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ YouTube Channel โปรโมชั่น Ford by เก่งกี้ เก่งกี้เป็นที่ปรึกษาการขายประจำอยู่ Ford พระประแดงค่ะ และพี่ๆท่านใดเปิดมาเจอเก่งกี้คลิปนี้ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์ กดติดตาม และเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เก่งกี้พาพี่ๆมาพบกับรูปแบบการตกแต่งสวยๆ ในรุ่นรถ Ford Ranger Sport ค่ะ ขับ 2 นะคะมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด รุ่นนี้เครื่องยนต์ดีเซล 2.0 ลิตร ให้กำลังแรงม้าสูงสุด 170 แรงม้าและแรงบิด 405 นิวตันเมตร ราคาจัดจำหน่าย 994,000 บาท มาดูรอบคันกันเลย วันนี้ตัวรถที่พามาให้ชมค่ะ น้องเป็นสีดำนะคะ เพิ่มเติมค่ะในส่วนของอะคริลิกด้านบนฝากระโปรงตรงนี้ค่ะอะคริลิกนะคะ เป็นสีเทากาไฟนั่นเอง และก็เลือกเปลี่ยนค่ะ กระจังหน้านะคะของ King Series นั่นเองกำลังมาเลยนะคะสำหรับ ตัวกระจังหน้าสีดำเงาทั้งชิ้นแบบนี้เลยค่ะ และตัดด้วยขีดสีแดงและสีน้ำเงินนะคะ ตรงตัวอักษร FORD และตรงขอบกระจังตรงนี้ ไฟ LED 3 จุดที่กระจังหน้าค่ะ มีมาให้แบบนี้เลยพร้อมกับตัวกระจังหน้าตัว King Series ไฟ LED ค่ะทั้งซ้ายและขวานะคะ แสงสีขาวมีมาให้ครบเลย ไฟหน้ารุ่นนี้เป็น LED Multi Reflector จากโรงงานมาพร้อมระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติค่ะ ไฟ Daytime Running Light ตัว C-Cam แสงสีขาวมีมาให้เลย และก็เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้ไฟหน้าดูสวยงามและโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้นค่ะ ติดชิ้นงานเป็นตัวครอบไฟหน้าชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดด้วยอักษรคำว่า Ranger สีแดง และวันนี้ใส่เป็นชุดแต่ง Victor นั่นเองค่ะ ประกอบไปด้วยชิ้นงานก็คือจะเป็นตัวนี้ทั้งชิ้นเลยค่ะกันชนหน้านะคะ อันนี้พี่ๆสามารถแจ้งได้นะคะ ว่าต้องการตัดชายกันชนเป็นสีอะไรดำเงาดำด้านได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าวันนี้เป็นสีเทานั่นเอง แล้วก็ไฟตัดหมอกค่ะ รุ่นนี้มีมาให้จากโรงงานนะคะ ไฟตัดหมอกเป็น LED ค่ะ เพิ่มทัศนวิสัยในการขับขี่ที่ดีมากยิ่งขึ้น เวลาเจอฝนตกหนักหรือหมอกลงจัดนั่นเอง และสำหรับอีกหนึ่งชิ้นงานที่มาพร้อมกับตัวชุดแต่งของ Victor นั่นเอง ก็คือเป็นตัวคิ้วล้อค่ะ ขนาด 6 นิ้วแบบนี้สำหรับตัวคิ้วล้อค่ะ ไม่ได้เจาะตัวรถนะคะ แต่ติดงานอย่างดีแน่นอนเลยนะคะ ไม่หลุด แล้วก็ล้อบ้างค่ะ ล้อวันนี้ลูกค้าเลือกเปลี่ยนนะคะ เป็นล้อแม็กขนาด 20 นิ้ว แม็กที่ลูกค้าเลือกเป็นสีดำเงา จับคู่กับยาง AT ค่ะ วันนี้ซีรีส์ยางนะคะ จะอยู่ที่ 275 55 R 20 นั่นเอง โช้ครุ่น Ranger Sport เนี่ยเป็นโช้ค monotube นะคะ มาพร้อมกับระบบเบรกหน้าดิสหลังดำนั่นเอง แก้มข้างตัดด้วยสีเทากาไฟค่ะ และครีบระบายความร้อนกระจกมองข้างสีเทากาไฟ มีไฟเลี้ยวมาให้ค่ะ ที่กระจกมองข้าง ด้านบนค่ะราวหลังคา Ranger Sport ไม่มีราวหลังคามาให้จากโรงงานนะคะ อันนี้เป็นอุปกรณ์ตกแต่งเพิ่มเติมนั่นเองทำให้ดูเท่และสวยงามมากยิ่งขึ้น วันนี้เลือกเป็นสีดำนั่นเองค่ะ ความเข้มของฟิล์มพี่ๆชอบความเข้มกี่เปอร์เซ็นต์สามารถแจ้งได้เลยนะคะ บานหน้ากี่เปอร์เซ็นต์รอบคันกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับด้านข้างตัวรถค่ะ เพิ่มเติมเป็นตัวชิ้นงานเบ้ารองมือเปิดสีดำด้านตัดด้วยอักษร Ranger สีแดงแบบนี้ป้องกันรอยขีดข่วนรอยนิ้วมือนั่นเอง มือเปิดสีเทากาไฟค่ะ และมาพร้อมกับระบบ smart keyless ล็อกรถปลดล็อกรถได้ที่มือเปิดค่ะ บันไดข้างค่ะสีดำทั้งชิ้นและร่องระบายน้ำพื้นผิวสัมผัสป้องกันลื่นสำหรับด้านท้ายค่ะ เพิ่มเติมเป็นชิ้นงานตัวครอบฝาถังน้ำมันชิ้นงานเป็นสีดำด้านตัดอักษร Ranger แบบนี้รับกันกับตัวเบ้ารองมือเปิด แล้วก็ sport bar 2ชั้น อันนี้ไม่ได้มากับรุ่น Ranger Sport นะคะ อย่างที่พี่ๆทราบกันดีจะมากับรุ่น Wildtrak นะคะ และ sport bar ตัวนี้ค่ะ เป็น sport bar แท้นะคะ ก็ถ้าชอบต้องติดเพิ่มนะ ไม่ได้มาจากโรงงานค่ะ บันไดเหยียบขึ้นท้ายกระบะมีมาให้ค่ะ ไฟท้ายเป็น LED ค่ะ เสริมความโดดเด่นดูโฉบเฉี่ยวมากยิ่งขึ้น ใส่ครอบไฟหน้าแล้ว ครอบไฟท้ายก็ต้องใส่นะคะ ก็สวยงามแบบนี้เลยชิ้นงานเป็นสีดำด้าน ฝาท้ายเป็น Easy Lift ค่ะ มีเหล็ก torsion bar ช่วยผ่อนแรงทำให้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้น น้ำหนักฝาท้ายเบาขึ้นนั่นเอง มีไฟเบรกดวงที่ 3 โลโก้ฟอร์ดกล้องถอยหลังพร้อมแบบนี้เลย เสริมความโดดเด่นค่ะ ให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ ติดเป็นตัวอะคริลิกค่ะ ตรงคำว่า Ranger อะคริลิกก็คือเป็นสีเทากาไฟสีเดียวกับตรงฝากระโปรงนั่นเอง กันชนท้ายค่ะ ตัดด้วยสีชายกันชนที่เป็นสีเทากาไฟแบบนี้ค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้พามาให้ชมกันนะคะ ย้ำกันอีกครั้งกระจังหน้า King Series และชุดแต่งของ Victor นั่นเอง พี่ๆท่านใดชอบสำหรับรูปแบบการตกแต่งในวันนี้นะคะ สามารถส่งรูปและคลิปนี้ให้เก่งกี้ได้เลย แล้วก็ถ้ามีรูปแบบการตกแต่งที่พี่ๆดูอยู่แล้วสามารถส่งให้เก่งกี้ได้เช่นกัน ช่องทางการติดต่อขึ้นไว้แล้วค่ะ ด้านล่างเบอร์โทร ID Line สอบถามโปรโมชั่นในแต่ละเดือนปรึกษาปัญหาไฟแนนซ์สอบถามเงื่อนไขต่างๆ ยินดีคำปรึกษาพี่ๆทุกๆท่านเลย เข้าไปรับชมเพิ่มเติมได้ด้วยค่ะสำหรับรูปแบบการตกแต่งของ Ford Ranger และ Ford Everest ได้ที่ YouTube Channel Promotion Ford by เก่งกี้ รับชมแล้วอย่าลืมนะคะ ฝากช่วยกดไลค์ค่ะ กดแชร์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องให้ด้วยเป็นกำลังใจให้เก่งกี้ทำในคลิปถัดๆไปนั่นเองสำหรับคลิปนี้เก่งกี้ไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย